นี่พี่น้อง มาเบิ่งลูกสาวยายบุญมีนี่ หลังจากที่ห่างหายไปโดนแล่นนำผู้บ่าว มื้อนี้แม่ก็ใส่มาเกี่ยวข้าวซะแล้ว ทำโทษเพิ่นว่า เอามาฮอดไฮ่ฮอดนาแล้วพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินคือเก่าล่ะครับผม ต้มปงต้มปลาตามซอกตามภาษาเราละ โอ้ย เราจับปลาไหลมือเดียวพุ้นเด้พี่น้อง บ่มือเดียวสองมือนะครับผม จับปลาไหลแล้วเราก็ต้มเลยเด้ เราเตรียมอุปกรณ์มาเรียบร้อยพอดี ตำบักหุ่งพร้อมพอดี เอาบัดนี้ก็งมปลานะครับผม ปลาก็ โอ้ย ทำไมงมง่ายนะ มันหาง่ายเนาะ เอาดีออกจักหน่อยเด้อพี่น้อง หันดีบ่ออกนะ ขมปิ๊ดพุ้นเด้นั่นนะ โอ้ย ต้มปลาบัดนี้ลงเบิดตัวเลยบัดนี้ เกล็ดก็บ่ออก บ่คั่วบัดนี้ เอาคักๆโลด มันจังสิได้แซ่บ มันกัน อันคั่วออกก็เสียดายมันจังซี่นะ เอา เกี่ยวข้าวพี่น้อง เกี่ยวข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็รอต้มปลามันสุกแล้วพี่น้อง เอ้ย ต้มปลาไหล เทิงต้มปลาขาวนะครับผม บัดนี้เฮาก็จะมาสีนะครับผม เบิ่งเครื่องสีข้าวเขาเจ้าเด้อพี่น้องเด้อ เอ้ย ง่ายแท้เด้ บ่ได้อันนั้นยากเด้ แหมอันเอาไปใส่มาใส่ก็ง่ายว่าซั่นไป เคลื่อนย้ายได้สะดวกว่าซั่นไป โอ้ย เครื่องสีข้าวเนี่ยแน่นอนอีหลีนะครับ ผมสิลงโทษ ลงโทษ ไปบอกแล่นนำผู้บ่าว บ่เห็นหลาย บ่เห็นมาบ้านหลายมื้อหลายวันว่าซั่นไป แม่ก็นำหาว่าซั่นไป ขับรถหนีนำผู้บ่าวว่าซั่นไป เอา หลังจากอันสีข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็สิมากินข้าวต้มแล้วบัดนี้ โอ้ย ข้าวต้มปลาไหลพี่น้อง ข้าวต้มปลาไหล สูตรใหม่อีกแล้วพี่น้อง โอ้ย อย่างคักเลย เอา นั่งเซาพักเซาเมื่อยกินข้าวกินงายจักหน่อยนะครับผม ข้าวต้มปลาไหลแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ พุ้นล่ะ เรากินเป็นตาแซ่บทีเดี หลังจากนั้นนะครับ หลังจากที่กินต้มปลาไหลเสร็จเรียบร้อย สีข้าวเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็แบกข้าวขึ้นเล้าแล้วพี่น้องเอ้ย เอามาฮอดบ้านฮอดซอง บัดนี้ก็เอาปลามานำแล้วครับผม ก็ได้กินปลาขาวแล้วบัดนี้ เอ้ย ปิ้งปลาขาว บัดนี้ก็สิมาตำป่นซะเด้ แบกข้าวเข้าเล้า เมื่อยตะไนไป ทั้งเมื่อยทั้งเซาหาบๆไป มันก็หิวตัวคนบัดนี้ เอา มาฮอดบ้านฮอดซองก็ทำการปิ้งปลาแล้วครับผม ปิ้งปลา หลังจากที่ปิ้งปลาสุกเรียบร้อยแล้ว จักสุกแน่บ่สุกแน่ล่ะพี่น้องเอ้ย เอาพอแหมๆนี่ล่ะ มันจังเนื้อหวานแล้วว่า เอาบัดที่นี้เราก็มาแกะเอาเฉพาะเนื้อนะครับผม เกล็ดก็บ่ต้องเอาออกนะครับ เสียดายมันนะครับผม หามาก็ยากพอแฮงแล้ว เอาไป เอาบัดที่นี้ก็ก้างก็เอาไว้ให้หมอกให้หมาแถวนั้นล่ะครับผม เอาบัดที่นี้เราก็สิไปแยกเนื้อปลากับก้างออกนะครับผม หลังจากนั้นนะครับผม เราสิมาจี่บักพริกเด้อพี่น้อง วันนี้ เอา จี่บักพริกให้มันหอมๆจักหน่อยนะครับ เอา จี่บักพริกเด้อพี่น้อง หลังจากที่จี่หอมพอเหิมๆนี่ล่ะ บ่เอาสุกหลายนะครับผม เอาพอเหิมๆเด้อพี่น้องเด้อ ก็เอาขี้เถ้าออกจักหน่อยพี่น้อง ให้มันติดไปจักหน่อย เพราะว่าให้มันหอมนะครับผม เราก็มาหูดขี้ตะแลนะครับผม พริกนะ เพราะว่าเราสิบ่ได้ใส่ผงนัวเด้ หูดขี้ตะแล มันเป็นโคโลนสูตรใหม่นะ มันสินัวไปในตัวจังซี่นะครับผม แล้วก็ใส่เกลือลงไปจักหน่อยนะครับผม มันนัวอีกแล้วว่าซั่นไป โอ้ย บาดนี้นัวคักนัวแน่ซะเนาะ นัวนุ่มลึกคักแท้เนาะบัดนี้เนาะ โคโลนสูตรใหม่ โคโลนสูตรใหม่ หาซื้อมาใส่เด้อ มันจะบ่ได้เปลืองผงนัว อันหูดได้หลายเที่ยนี่ โอ้ย มันสินัวนุ่มลึกคักกว่าเก่าพุ้นเด้